ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวน้องก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มติดตามหน้า stream สด Facebook ของเราเนาะใครที่ขึ้น stream ไปแล้วนะครับไม่มียอดคนดูเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเพิ่มคนดูในไลฟ์นี้ก็แล้วกันนะครับคนดูตอนนี้ก็อยู่แค่67คนเองเนาะเดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ km-social นะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code ในคลิปนี้ได้เลยเนาะ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางในการชำระทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ได้เลือกมากมายเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปหน้านี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น เพิ่มคนดูไลฟ์สดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เลือกมาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามาหา บริการที่เราต้องการได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะเอาแค่15นาทีพอนะครับเดี๋ยวลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับที่เรา stream สดเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ stream สดของเรามาใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100คนก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีรายละเอียดผิดพลาดเนาะเดี๋ยวก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมแล้วเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่แนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลักๆอยู่3ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมมันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็มีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะ ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วเนาะก็สามารถมาหาดูบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้ทุกคนเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด24ชั่วโมงนะครับ หรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีหมวดหมู่ใช้ปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใส่ในกรอบเสียงข้อความตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถ attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูยอด stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ยอดขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับจากเดิมก็มีอยู่แค่10กว่าคนเองนะครับตอนนี้ขึ้นมา137คนแล้วเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆนะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นให้เรากดไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราแชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆของคุณหรือคนรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมพลัง100 บาทนะครับคุณก็จะได้ตามมาใช้1%ลิงก์มาที่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ